ยิ้มได้ทุกมุม พร้อมลุยทุกงาน มั่นใจมากครับ สวัสดีครับ ผมก้องธเนศคนเพียรครับผม เวลายิ้มเนี่ยมันมันสิบ่ค่อยมั่นใจก็คือแขวหน้าเฮานะครับข้างบนข้างล่างนี่มันแบบว่าหักเข้ากันแท้มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าบ่ค่อยมั่นใจปานใดเวลาจะคุยกับคนอื่นนี่ครับ ก็ตอนที่เบิ่งในทีวีนะครับในโทรทัศน์ก็เห็นดาราเขาแบบว่า เอ๊ะ เขาคือฟันงามแต่ว่า ที่นี่ก็พอมารู้จักกับแม่นอนเสียเพิ่นก็แขวงามเนาะก็เลยถามเพิ่นว่า เอ๊ะแม่เขาเฮ็ดจังไดจังซี่เขาคือแขวงามแท้แม่นอนก็เลยบอกว่าเขาอะมาเฮ็ดอยู่นี่อยู่ Hollywood Smile ครับอืม มื้อนี้ก็เลยมาปรึกษาอยู่ Hollywood Smile นะครับของกับคุณหมอต้องครับว่าสิเฮ็ดจังไดให้มันดีกว่าเก่า <laughs> เสริมความมั่นใจให้เฮานะครับ
นี่ก็กลายเป็นหนุ่มหน้าหวานยิ้มหวานขึ้นเราก็จะเห็นว่าน้องยิ้มแล้วเต็มขึ้นนะครับ หน้าเต็ม แต่ตัวนี้เป็นแค่สีชั่วคราวนะ แต่ของจริงสีจะใสกว่านี้นะครับ อืมโอเค นะวันนี้จะเป็นวันที่เราจะได้ใส่ตัวจริง ทั้งฟันบนกับฟันล่างนะครับ
พอทำฟันเสร็จปุ๊บก็โอเคครับ มั่นใจขึ้นเยอะเลยคือ ยิ้มได้ทุกมุม พร้อมลุยทุกงาน มั่นใจมากครับ